กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับ รับชมกันต่อเรื่องเมื่ออีนกบ้ากลัวผี
เอเลียสโดนงูฉกไข่ในตอนที่แล้ว ตอนนี้เอเลียสเป็นยังไงบ้างคริสตันอย่าปล่อยให้เขาตายนะ ดูเขาไว้อย่าใกล้ชิดเลย
เอเลียสมึงอย่าเพิ่งตายนะเอเลียส
คราวนายรู้หรือยังว่างูพิษนี่ร้ายแรงขนาดไหนเฮ้ยมันคืองูพิษที่ร้ายแรงที่สุดเลยมันต้องเป็นอาถรรพ์จากไข่ที่เอเลียสไปเอามาแน่ๆเลยเฮ้ยเอเลียสเป็นยังไงบ้างคริสตัน
ชีพจรของเอเลียสเต้นช้าลงมันใกล้จะตาย
เอาไม่น่าเอเลียสอย่าเพิ่งตายฉันจะไปทำประกันให้นายเลย
นายจะเพิ่งตายนะเอเลียสมันเปลืองเงินค่าทำศพ
แล้วทำไมผ้าที่ปิดไหใส่งูไว้มันหลุดออกล่ะเฮ้ยชิบหายแล้ว
ฉันว่างูมันต้องอยู่ในรถแน่ๆเลยเบน
ระวังตัวด้วยนะทุกคนมันออกมาแล้ว
อาจจะงูจะกลับเข้ามาในไหเดี๋ยวนี้
คราวนายเห็นมันไหมตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วเฮ้ยมันอยู่ตรงคอของนายเบน และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำคือเอเล็กเขาโดนงูฉกไข่และมันคือความผิดของผมทั้งหมดผมก็ต้องรับผิดชอบและตอนนี้งูมันออกมาจากไหที่เราเอามาด้วยรับรองว่าความซวยต้องมาเกิดแน่นอนเพราะตอนนี้มันอยู่ที่คอผมแล้ว ผมจะรอดหรือเปล่านั้น ไปดูกันเลย เฮ้ยจะขอโทษนะเบนเบนหยุดรถแล้วเบนเบนหยุดรถอย่าเป็นอะไรนะทุกคน2 วันต่อมา
เบน
นายหายแล้วใช่ไหมเอเลียส
ใช่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว <coughs> นี่ดีนะที่มันไม่ฉกไข่กู
โอ้น่าเสียดายจัง
แล้วมึงเป็นยังไงบ้างเบน
สบายดี
เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
ไม่เอาหน้าเอเลียส
แล้ววันนี้กูจะต้องไปทำงานเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าหมอ
งานเหรองานอะไรของนายเอเลียส
งานที่ใส่ชุดสูทแล้วไม่ต้องใส่กางเกงในไปหาหมอและไม่ต้องโดนมึงแกล้งอีกด้วย
โชคดี
ก็ตามนั้นแหละนะตอนนี้แท็กซี่รอรับป๋าอยู่ขอตัวกันนะประคำเบน
นายคิดว่านายจะหนีพ้นจากฉันเหรอเอเลียสจะใส่สูทไปทำงานเหรอไม่มีทางหรอก เราจะไปดักรอและจัดการเขาแจมแน่ไอ้ทุกคนมันมีสายสิญจน์ด้วยเบน <laughs> เข้าหยุดขำหยุดขำได้แล้วแผนการอาบน้ำให้เอเลียสก่อนที่จะออกไปทำงาน วันนี้มันต้องสนุกแน่ๆเลย โอ้โหเอเลียสแต่งตัวเนี้ยบมากเลยทำงานอะไรเนี่ย
ฮ่าฮ่ารู้จักปลาเลี้ยงก็เป็นแล้วเว้ย
สดชื่นดีไหมล่ะบักคำเมย
คือแบบ คุณยายทำหน้าที่ได้ดีมาก
ไอ้พวกเว้น
ขอบใจคุณยายสักสิเอเลียส วันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงานแล้วล่ะเอเลียส แผนต่อไปเลยดีกว่าหลังจากที่เราได้แกล้งเอเลียสไปแล้วนั้นเอเลียสก็ไม่ได้ไปทำงานแต่ไปหาสาวคนหนึ่งรับรองว่ามันต้องมันแน่ๆเลยเอาเป็นว่าเราจะไม่พูดมากขอให้วันนี้เอเลียสจงมีความสุข ขอโทษนะน้องชาย
คุณเคยดูเบนฟิลิปไหม
เคยสิฉันเคยดู
ผมจะบอกว่าเลยว่าผมเป็นพระเอกทุกตอนนะจะบอกให้
คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย คุณบ้าไปแล้วเหรอ
ไอ้เบนแกล้งผมแน่ๆ แล้วคุณร่วมมือกับมันใช่ไหมมันให้คุณเท่าไหร่บอกว่าเดี๋ยวนี้เลย วะ เธอนี่มัน อีชนีผมทองอีลองกองเน่าเว้ย นั่งอยู่ที่โต๊ะดีๆกับสาวโต๊ะก็ระเบิดขึ้นมาเพราะไอ้พี่ชายแน่ๆเลย
เอาพระเจ้าช่วยขอโทษไม่เอเลียสใจเย็นก่อน
ไม่ยอมไม่เย็นแม่งแล้วหัวร้อนเว้ยมึงทำได้ยังไงเบนมึงรู้ไหมว่ากูต้องเลิกกับแฟนไม่ต้องมาทำหน้าแอบแบ๊ว
ไม่ใช่อย่างนั้นเอเลียส
ไม่ต้องมาเข้าใกล้กูเลยนะมึงอะ และข่าวนี้กูจะไม่มีทางให้อภัยมึงเด็ดขาดเลยไม่ว่าชาติไหน
ฉันไม่ได้ทำนะเอเลียส
นี่มันยังปากแข็งเลยสลัดผัก กูจะบอกมึงว่าสักวันหนึ่งกูจะเอาหำมันยาวๆของกูฟาดเข้าที่หน้าของมึงให้ได้
นายเป็นยังไงบ้างเอเลียส
แบบ ขากูมันเดี้ยงเลยไอ้เหี้ย ต่อไปนี้มึงต้องดูแลกูนะเบน
ได้สิ เอเลียสนายทำอะไรของนายนะชื่อว่านายอาการหนักแล้วนะเนี่ยโอเคหยุดสักทีเขาเป็นแบบนี้มานานแล้วหลังจากที่เอเลียสได้เลิกกับแฟนนั้นเขาก็ทำให้ผมปวดหัวเลยล่ะ แต่เราก็มีแผนนะถึงแม้ว่าเขาจะอาการหนักเราก็จะแกล้งอ๋อใช่ซึ่งแผนนี้จะเป็นแผนที่แยบยลที่สุดเท่าที่พวกเราเคยทำมาเลยล่ะพวกเอ้ยเราจะแกล้งเอเลียสให้หนักหน่วงม่วงสุกเลยทีเดียว
แล้วนายมีแผนยังไงล่ะเบน
แผนนี้มันจะไม่สำเร็จเลยถ้าหากไม่มีตากล้องสุดหล่ออย่างนายแล้วก็ผู้ช่วยสุดเจ๋งที่อยู่ข้างฉันด้วย
ไอ้ที่ว่าน่าจะใช้เทคโนโลยีในการแกล้งชั่วนี้น่าจะใช้ยังไงเบนมันจะได้ผลเหรอ
มันก็ต้องแน่นอนสิจะว่าไปที่ฉันเลือกนายเนี่ยเพราะนายมันเหมาะกับแผนนี้มากไงเฮ้ยแล้วฉันจะได้ช่วยอะไรไหมเนี่ยฉันก็อยากช่วยเหมือนกันนะ
ก็ฉันเป็นผู้ช่วยเขาก็เป็นตากล้องเนาะ
เงียบๆหน่อยไอ้พวกเวร
เริ่มแผนกันเลยผมจะให้คุณตัดต่อ 4G ที่เราจะนำมาให้นะแล้วเราจะนำ 4G นั้นไปใช้ในห้องของเอเลียสแล้วห้องนั้นมันจะมีหน้าต่างสีขาวๆคุณต้องใส่ฉากหลังสีขาวๆให้เราด้วยนะเอาให้เนียนด้วยโอเคโอเคที่นายจะพูดนี่ก็คือให้ฉันตัดฉาก 4G แล้วก็ทำให้เนียนกับพื้นผิวของหน้าต่างซึ่งเป็นผ้าม่านสีขาวใช่ไหมล่ะมึงพูดแค่นี้ก็จบแล้วเบนเฮ้ยพูดมากน่ารำคาญที่กูไล่มึงออกเลยและนี่ก็คือฉากเขียวที่เราจะตัดต่อซึ่งมีคริสตัลอยู่ฉากหลังแล้วเขาจะทำแบบท่ายั่วยวนชวนสวาทแบบผีรับรองว่าเอเลียสต้องกลัวโอ้พระเจ้าช่วยมันเจ๋งและมันน่ากลัวมากๆเลยพอเอเลียสเห็นนะเขาต้องตะโกนโวกเวกโวยวายแน่ๆเลย ฉันจะบอกนายว่า ค่ำคืนแห่งความสยองคืบคลานเข้ามาแล้วขอโทษน้องชาย ฉันยังไม่หิว ให้พูดว่าขอโทษน้องชายกูก็นึกว่าถึงเวลากินข้าวได้แล้ว เริ่มแผนการปฏิบัติการหลอนณบ้านของเบนฟิลิป ในขั้นแรกที่เราจะต้องปฏิบัติการเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนซึ่งเราจะเอาโปรเจคเตอร์ไปวางที่ห้องของเอเลียสจากนั้นก็ให้ตากล้องคาวเข้าไปซ่อนในตู้กับข้าวที่ห้องของเขาแล้วก็คอยควบคุมโปรเจคเตอร์นั้นและส่วนตัวผมจะพาเอเลียสไปดูหนังผีเพื่อบิ้วอารมณ์ทำให้เขากลัวยิ่งขึ้นป้าบเอเลียสติดกับเราเต็มๆเลยตอนนี้และตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่เราจะพาเขากลับไปที่บ้านแล้ว หนังเรื่องเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเอเลียส
แม่งโคตรแจ่มสุดๆเลย
นี่นายไม่กลัวเหรอเอเลียส
กูจะเยี่ยวแตกได้สัตว์
ให้หนังเรื่องเมื่อกี้สนุกมากเลยนะเอเลียส
สนุกกันเหรอตรงไหนที่สนุกแล้วไหนมึงบอกว่าพากูมาดูทอมแอนเจอรี่นี่ดีนะที่ผีมันสวย
สรุปนายกลัวไหมเนี่ย
กูกลัวที่สุดเลยล่ะห้ามหลอกกูมาดูอีกเด็ดขาด
ฉันไม่ได้หลอกนายมาเองไม่ใช่เหรอเอเลียส
ถ้ามึงไม่บอกว่า ทอมแอนเจลี่กูไม่มาหรอกนะ
นายนอนคนเดียวได้ใช่ไหมเอเลียส นี่จะบอกนะว่านายกลัว
ไม่กลัวหรอกนะ
ไม่จะจริงเหรอเอเลียสงั้นจะขอตัวไปนอนก่อนเลยกันนะ
ชิบหายกูตกใจแมวเลยเนี่ยอย่ามาเกาะขานะไอ้แมวบ้า
ถึงเวลาปฏิบัติการ 3 ทุ่ม 53 นาที
มาอะไรวะเนี่ย ไอ้วัด แบนช่วยกูด้วยแบน ออกไปนะเว้ย มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงมันเลวมาก มึงก็เหมือนกันแต่ของข่าวงี่เง่า หัวใจกูเกือบจะไหวพวกเวรตะไลไฟไหม
นายบอกว่านายไม่กลัวไงเอเลียส
ตอนนี้กูกลัวแล้วไอ้สัตว์มันดีแค่นั้นแล้วที่เยี่ยวกูไม่แตกเนี่ยเผลอขี้จะแตกด้วยละมั้ง
อย่าเสียงดังเอเลียส
ได้โปรดออกไปจากห้องกูเดี๋ยวนี้ กูไม่กลัวหรอกผีนะ กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้เอเลียสไม่เอาหน้าน้องชาย
กูไปนอนกับแมวยังจะดีกว่าเลยไอ้สัตว์ ไอ้พวกเวร
เอเลียสน่าจะไปไหนของนายนะ
กูจะไปนอนที่ไหนก็ได้ไม่ใช่ที่นี่ พวกมึงไม่ต้องตามมาเลยนะไปอยู่ที่ไหนก็ไปเลยพวกเวร แบนกูไม่ขำกับมึงเลย และคนอย่างมึงนั่นน่ากูจะบอกให้ น่ากลัวกว่าผีอีกไอ้สัตว์กูไปละ
เอเลียสตรงนั้นมันมืดนะแถมหลอดไฟก็ใช้งานไม่ได้อีกด้วย
มันก็ยังดีก็ห้องนอนของกูเมื่อกี้นั่นแหละ
ให้ฉันไปจัดห้องให้ไหมเอเลียส
ลกยังไงกูก็จะนอน มึงอะไปได้แล้ว ถ้าไม่ไปกูจะเอาหำฟาดมึงแน่
เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นตอนเดินทาง นายนอนอยู่ที่บ้านมันก็ดีแล้วเอเลียส
ก็มึงแกล้งกูอะ
นายดูสิข้างหลังมันคืออะไรอาจเป็นผู้ก่อการร้ายก็ได้นะ
มึงก็คิดในแง่ดีไปก่อนสิข้าอาจจะซ้อมกับพี่ไฟสถานพระภูมิก็ได้
ฉันว่ามันไม่ใช่นะ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันคิดในแง่บวกไว้
ฉันว่ามันแปลกมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคิดตั้งแต่มึงเมากาวก็เงียบไปก่อนสิ
ว่าชิบหายเขาแซงรถเราไปแล้วมันต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยมันเป็นผู้นายนั่นแหละเอเลียส
ก็กูนอนบ้านมึงแล้วมึงก็แกล้งกูไงกูเลยต้องกลับบ้านกูใหญ่
นายนี่มันจริงๆเลยนะเอเลียส
ไม่ต้องพูดมากขับไปเรื่อยๆเลย ไอ้พวกเวรมึงทำอะไรกูเนี่ย
เฮ้ยคริสตันคริสตัน
ช่วยได้
อย่าขัดขืนนะถ้าไม่อยากตายเปิดประตูล็อกมันเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยไม่นะเบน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 อย่าทำอะไรเบนนะ
เข้าปิดประตูปิดประตูไปขับรถแล้วเรา
น่าจะพยายามขัดขืนนะขัดขืนนั่นเหรอจำไว้อย่าคิดขัดขืนจำไว้เอาให้มันมานั่นแล้ว
โอ้โอ้อย่าเข้ามานะเว้ยอย่ามานะเว้ยเข้าเข้าช่วยกูด้วยเข้า
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ้ยไป
เอเลียสเอเลียส
กระยานะเว้ย
อย่าเอาเอเลียสไปนะ ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ ช่วยด้วยเฮ้ยชิบหายแล้วเอเลียส มัน คริสตัน อย่าทำฉันอย่าทำฉันเลยอย่า ติดตามตอนต่อไป
หมดเวลาแล้วนะครับวันพฤหัสบดีนี้พบกันยาแสนดีในรายการ wow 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 Special นะครับ สวัสดีครับ